ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับที่คำพิพากษาที่ออกมาให้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ โดยพิพากษายกฟ้องทุกคดี ตามหลักฐานที่นำเสนอไปครั้งที่แล้วนะครับประมาณสองปีที่แล้ว เนื่องจากช่วงสองวันที่ผ่านมา มีประเด็นเรื่อง ร้อยกิโล ที่สื่อ และสาธารณชนให้ความสนใจ ในวงกว้างเลยนะครับวันนี้ผมจึงตัดสินใจ ที่จะมาเล่าความจริงให้ฟังในวันนี้ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกอย่างก็ฉุกละหุกกระทันหัน ต้องเรียนด้วยนะครับว่าเหตุที่ต้องมาพูดในวันนี้เนี่ย เนื่องจาก จดหมายฉบับหนึ่งที่ออกมาเนี่ยมันมีเหตุพาดพิงถึงผม ก็เลยต้องขออนุญาตวันนี้นะครับจะมาเล่าความจริงให้ฟัง ประเด็นแรกเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้ยื่นร้องขอความเป็นธรรม ต่อคณะกรรมการตุลาการ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตุลาการสองท่าน ซึ่งมีสองคดีหลักๆนะครับในศาลแห่งนั้น คดีแรกเป็นคดีที่เรียกทรัพย์คืน และมีการขออายัดเงินปันผล ซึ่งศาลได้มีคำสั่งให้อายัดเงินปันผล นะครับแล้วก็คุ้มครองชั่วคราวเนี่ยในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นศาลอุทธรณ์ได้มีการเพิกถอนคำสั่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นเพียงแค่ แปด วัน ในระหว่างที่ผมดำเนินการ ขอรับเงินปันผล ได้มีการยื่นฟ้องในประเด็นเดียวกันอีก โดยคำฟ้องเนี่ยนะครับมีลักษณะเดียวกันกับคำฟ้องในคดีแรก เพียงแต่เปลี่ยนตัวโจทก์ เป็นบุคคล อื่นในกลุ่มเดียวกัน และศาลเดิมก็ได้พิจารณานะครับแล้วก็มีคำสั่งอายัดเงินปันผลทันที และมีผลมาจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าคำพิพากษาจะพิพากษาให้ผมชนะคดีตั้งแต่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่คำสั่งอายัดเงินปันผลนี้ คงยังมีผลถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งทุกวันนี้เป็นเวลาเกินกว่าสองปีแล้วนะครับ โดยปัจจุบันเงินปันผลที่โดนอายัดอยู่มีมูลค่ากว่า สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งถ้านับตั้งแต่คดีแรกที่เงินปันผลถูกอายัด ไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ซึ่งถ้าคำนวณดอกเบี้ย นะครับ ตามกฎหมายกำหนดคร่าวๆปัจจุบันนี้ดอกเบี้ยก็มีมูลค่ามากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งผมเป็นคนเดียวที่ต้องรับภาระดอกเบี้ย อันนี้นะครับซึ่งส่งผลกระทบ ต่อการทำธุรกิจส่งผลกระทบต่อครอบครัวของผมทั้งสิ้นเลยนะครับ หลังจากที่ได้มีคำพิพากษาออกมา โจทก์ได้ยื่นคำร้องขอให้การอายัดเงินปันผลนี้มีผลต่อไป โดยศาลมีคำสั่งให้โจทก์วางเงินประกันหนึ่งร้อยล้านบาท ซึ่งเงินหนึ่งร้อยล้านบาทนั้น ผมเองและทุกๆคนก็ทราบดีว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับในเรื่องนี้ ผมยังมีข้อสังเกตอีกข้อนะครับกับคำสั่งอายัด เงินปันผลในครั้งนี้ โจทก์ได้ขอคุ้มครองหุ้นจำนวนประมาณสามสิบเอ็ดล้านหุ้น และโจทก์เองก็ได้ยอมรับนะครับว่าหุ้นจำนวนที่เหลือเนี่ยประมาณสิบล้านหุ้นเนี่ยเป็นของผม แต่ศาลมีคำสั่งอายัดหุ้นสี่สิบเอ็ดล้านหุ้น ซึ่งมากกว่าคำขอของโจทก์ ด้วยเหตุที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ฝ่ายผมเองจึงมีความจำเป็น ที่ต้องยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรม ต่อคณะกรรมการตุลาการ หรือกต.นะครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือฉบับนี้นะครับที่ที่ได้ได้ได้ร้องเรียนไปตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม จนล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ผมได้ทราบจากสื่อมวลชนว่าคณะกรรมการตุลาการหรือกต.ได้มี มติออกมานะครับว่าตั้งสอบวินัยร้ายแรงสองตุลาการซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารศาล นะครับระดับอธิบดีและรองอธิบดี และต่อมาก็ยังได้มีคำสั่งพักงานนะครับตุลาการไปหนึ่งท่าน สำหรับเรื่องร้อยโล ต้องเรียนว่าผมไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนนะครับเรื่องร้อยโลเนี่ย มาจากหนังสือ ของอดีตรองอธิบดี ที่ถูกร้องเรียนและส่งเข้าไปในสำนวน หลังจากที่ถูกคณะกรรมการตุลาการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ว่าได้รับข้อเสนอจากอธิบดีของศาลแห่งนั้น ในเวลานั้นนะครับ และยังปรากฏหลักฐานอีกครับว่า อธิบดีท่านนั้นได้มีการเข้าออกบ้านของคู่กรณีอยู่หลายครั้ง เงินร้อยกิโลในหนังสือนะครับที่ท่านรองอธิบดีเนี่ยได้ระบุไว้เนี่ยได้ระบุทั้งวันเวลา สถานที่ นะครับที่เกิดเหตุก็คือช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขณะที่เงินหนึ่งร้อยล้าน ที่โจทก์กล่าวอ้างว่านำมาเป็นเงินวางประกันศาล เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเงินร้อยโลกับร้อยล้านเนี่ย เป็นคนละวันกัน คนละเวลา คนละปีและก็คนละเรื่องเลยครับ โดยข้อความในหนังสือของอดีต รองอธิบดีทำให้ทราบว่าการเสนอสินบน ร้อยโล ผมก็ได้รับทราบจากสื่อมวลชนเช่นเดียวกัน เพราะอย่างที่ได้เรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าที่ผมได้ร้องเรียนต่อคณะกรรมการกตเนี่ยครับตุลาการไปเนี่ย ผมไม่ได้ร้องเรียนประเด็นเรื่องเงินร้อยกิโลเลยและผมไม่ทราบข้อเท็จจริงนี้นะครับผมเชื่อว่าผมก็ ทราบพร้อมๆกับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเช่นกันนะครับ และประเด็นที่สำคัญนะครับ ในหนังสือของ อดีตรองอธิบดีท่านนั้น ยังได้ยัดเยียดความผิด ที่น่ารังเกียจอันนี้ให้กับผม ว่าผมเป็นคนที่เสนอสินบนเพื่อจะปลดคำสั่ง ทั้งๆที่ผมเป็นคนร้อง และผมก็ได้รับคำพิพากษาให้ผมชนะคดีโดยตุลาการท่านอื่น เมื่อผมทราบผมจึงได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ กับ กองบังคับการป้องกันปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่บก.ปปป.ต้องเรียนท่านว่าตลอดระยะเวลาแปดเกือบแปดปีที่ผ่านมา ผมตกเป็นจำเลย ทั้งในคดีแพ่ง และคดีอาญา ผมก็ได้ทั้งความจริงและข้อเท็จจริงในการต่อสู้คดี และผมก็เชื่อในระบบยุติธรรม สิ่งที่ผมต้องมาพูดวันนี้ ผมเนื่องจากมีการพาดพิงตัวผม และผมไม่ต้องการให้องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นองค์กรที่เป็นที่พึ่งของประชาชน ต้องแปดเปื้อนไปด้วยเพราะคนกลุ่มกลุ่มเดียวที่ทำให้ให้องค์กรนี้เสียชื่อ ผมหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับที่เกิดกับผมจะไม่เกิดขึ้นกับประชาชนคนอื่นอีก และผมก็ยังเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ